พ่อใหญ่หนิงมา
พ่อหนิงมา
ไปเร็วๆ
โอ้ย แซ่บๆ เลยมื้อนี้เฮา
ใส่ซิมแหน่
ซิมยังตำทันแล้วอยู่
ให้กูซิมโลด กูหิว
โอ้ เอา
กูบ่ซิมน้ำ อีซิมตอน โอ้ย มึงย่าน โอ้ย ย่านแต่เบิดบักห่าเนี่ย
โอ้ เบิ่งสิตักให้นี่นะ อุ้ย
โอ้ย แซ่บ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เอาแล้วบ่
ต้อม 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 บักต้อม
ไม่หยัง ทันแล้วอยู่
พ่อใหญ่หนิงมา
พ่อหนิงมา
ไปเร็วๆ
เอ้า พากันไปไสล่ะบาดนี้
ฮะ โอ้ยเนาะ
โอ้ย เดี๋ยว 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 แม่ง โอ้ย อิหยังวะ โอ้ย อย่าฟ้าวต้อม
โอ้ย
กูเมื่อยแล้ว
โอ้ย มา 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 มา
ซาดึงใบตองกลางทางมาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ลาวบ่มาแล้วล่ะ
บ่มาแล้ว ไกลปานนี้เนาะ
เร็วๆ เร็ว กูหิวแล้ว แห้งหน่อยพ่อใหญ่นี่
มา มา มา
คือจอมยุทธเด้
มานี่กูถือไว้ให้ เร็ว
โอ้ย ผู้เวลาไปก็
เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย ลงมาอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย
โอ้ ที่ได้กินบ่มื้อเนี่ย
เมื่อยเลยวะ
กูเมื่อยเลยต้อม
โอ้เนาะ ลงมาเท่าใดแล้วกูกินคำใหญ่มันหมดเนาะ ขนาดกินต้มไก่ยังเหลือแต่น้ำเนาะ ซดโกกๆ อยู่เนาะ เบิ่งพุงลาวแน่น่ะ ปานโอ่งแดงพุ้น ตำบักหุ่งนี่สองคาบเบิดเลยเนาะ
ปานว่าแล่นมาราธอนเอาโลดตอนนี้นะ
มันยังแซ่บจริงๆ ล่ะ ทั้งเมื่อยทั้งเผ็ด
สิกินตำบักหุ่งเทื่อหนึ่งแม่ง ว่าแม่นแล่นมาราธอน
เดี๋ยวสู้ถากกูเนี่ย
โอ้ย
มาอีกแล้ว ไป ได้ บักต้อมนั่น
แตกเลยวะ อุ้ยอะ
กูว่าแล้ว
โอ้เนาะ ย่านพ่อหนิงกินเนาะ
บ่ได้สิแตกเลยบาดนี้
โอ้ย บ่ให้ไปฮู้
โคตรบ่ โคกก็แตก โอ้ย มึงเนาะ
โอ้ พากูแล่นเนาะ กูย่านพ่อหนิงกินเนาะ แล่นหนีซะเนาะ <laughs> เฮ็ดจังได๋เนาะ ย่านลาวกินนำเนาะ
ย่านก็ย่านโพดมึงอ่ะ ก็เกินไป ย่านก็ย่านโพด ย่านเขาได้กินจนโคกแตก มึงหาเงินซื้อโคกให้กูใหม่เลยนะ
โอ้ เนาะ พากูแล่นเนาะ
ตำบักหุ่งก็บ่ได้กิน โคกก็แตกบัดนี้ บักห่าแดกมึง
เป็นหยัง สมน้ำหน้านี่ โอ้ยเนาะ ตำบักหุ่งนี่นะ หนีกูเนี่ย
เอ้า
ให้กูกินแน่ก็บ่ได้แล้ว กูบ่จะจ่อยลงดอกเนี่ย กูจะกินหลายส่ำใดวะ
บ่ได้หนีเจ้า
โอ้ยๆ
ข้อยแล่นออกกำลังกายซื่อ
เห็นบ่บาดนี่ ได้สิแตกบ่บาดนี่
มันล้ม
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เอาจนครกแตก ซื้อใหม่บ่ล่ะบาดนี่
บ่มีแล้ว
นั่น หนีตำบักหุ่งนี่นะ ครกใหม่
เออ
จักบาท
<laughs> เมียข่อยพาข่อยแล่นเนาะ
เออ โอ้ย สูก็ได้ นึกว่าหอบลอบงัวหนีซะดอก สม เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย หยังวะ เบิดเลยกูบ่ได้เบิด บ่ได้สแต็กซ้ำ ถืกหัวเราะเยาะอีก โอ้ย ห่าทั้งสิ้นเว้ย โอ้ย